น้องต่อ
ไม่ไหลกัดตั้งไหล
ในมาถามตา
สวัสดีค่ะทุกคน
อยู่ห้องเหงแผ่
วันนี้เรามาเจอกันท
หมายนี้มาแทนต่อใจีดีเหลียวนางล้มต่อบ้านน้องก่อนในมาถอยตาจะเริ่มอยู่หนึ่งเหง
่ วัด อ่าปฏิวัติ วิปัส
ห้าหินแถบ
สนากรรมฐานเจ็ดวัดเนาะ
หมายนี้มาแมวต่อเดียว
มันจะเป็นแบบว่าเจ็ดวัดแบบนี้นะคะ สถานที่วัด
ตามอ้อย
พระธาตุพุทธวิติสิบสองลักเอิง
ลู่หนึ่งหากนะห้องลูกหากโยมีหลายปองหนึ่ง
กระเต่าเมืองเจียงตุงนะคะ
ตามน้องกัน นะ
ก็จะเป็น
น้องกัน
สถานที่
ตามไว้
สิบสองลักนะคะตอนนี้เราก็มาถึงที่นี่แล้วนะคะเรามาเรามาทำบุญนะคะ
หมายนี้มาแพของ หลานสามหยอกนางคุณตา บ้านน้องกันในมาถ่ายตาจะน้องอยู่หาหินแผ่
อ่าก็จะมีคนมาทำบุญกันเยอะ
หมายนี้มาแทต่อใจอยู่เหลียวนางบัวคำวันน้องก่อนในมาถ่ายตาจะน้องอยู่ห้องเหงแผ่
เยอะแยะนะคะก็จะแบบเออ <laughs> ให้พุงขึ้นไป
ห้องเหงแผ่ อนุโมทนาก็ก่อนเหนียวสถานเนาะตุกูตุกคนถึงได้มาถ่ายตาม
อ่ามียูทูบเบอร์หลายคนนะคะมาถ่ายนะคะก็เห็นเห็นกันอยู่เนาะนะคะ
อ่าว่าที่เป็น
วันนี้ก็วันออกนะคะ เรามากับสาวสวย
มานะ
น้องหอมแก้วนะคะ
พาไว้ตำรวจ
อ่า ก็วันนี้วันออกก็เลยจะมีคนเยอะแต่ทุกวันน้องไม่มาก็เลยแบบว่าเออ
หลังคาเหมือนกับอยากนั่งเนี่ยผมเหนียว
เขาก็น่าจะมาทำบุญแล้วก็
มันไม่ที่อยู่นะ
กลับแบบนี้นะคะ เขามาปฏิบัติธรรม
ขอไว้ไว้หนึ่ง
แบบนี้เนาะมันจะเป็นเข้ากำป่านะคะ เขาก็แต่ละหมู่บ้านก็มาทำบุญแล้วก็กลับแบบนี้เองนะคะ
อาหารพอผมเหนียวสถานก็จะแหลกนุ่มบอลนะนะ
ไม่ใช่ว่ามีงานใหญ่อะไร
อ่าก็เจอ อ่าแหลกได้ตี
นะคะ วันนี้วันออกก็เลยมีคนมาเยอะนิดหน่อยนะคะ
อ่าสารา อ่าสาราหลังน้อยสีเขียวนะ
เราจะถ่ายรอบๆในวันนี้
นะขอเจอแหลกไรเนาะ
ให้ดูกันนะคะ ทุกคน เรามาใส่บาตร ก่อนนะคะ เราจะมาใส่ขนม ใส่บาตรใส่ขนม
อ่าถ้าพอมีอสถาก่อนไหนติดขึ้นมาเนาะเลยหันผ้าตัด อ่าตียังเรียบร้อยดีงามเนาะก็ขอ อ่าสมาอภัยเกปอมีอสถาเขาอาจจะสะดวกสบายเหมือนตีวัดของเขาเหมือนตีเฮินของเขานะอ่าตีเฮินของเขาเนี่ยใครอยู่จื้อก็ไล่ใครนั่งจื้อก็ไล่ใครนอนก็จื้อก็ไล่นะแต่วัดของเขานั่นอ่าพระธาตุธรรมะอ่าพุทธปิติของเขานั่น อ่ามันอาจจะสะดวกสบายเราก็ต้องต้องขอสมาอภัยอ่าบาวาที่เป็นตั้งคืนพระธาตุก็ยังเรียบร้อยดีงามนะ
โอ้คนมาทำบุญกัน
อ่าหมากหินหนึ่งลำนี่ติดแดงหนึ่งนะต้องอยู่แปดหมื่นแถบ
ได้เห็นบรรยากาศตอนเช้าหมอกเหมยเต็มเลย
อ่าเลขสี่หนึ่งแรมหอกเหงแถบนะเลขสองหนึ่งแรม
เราก็จะมาสามคน
สามเหงแถบ อ่าหรือบ่มีสถานคนไหนไข่ขายตันอ่าตังขึ้นพระธาตุอันแห่งนี้เนาะขอเชิญไลเนอร์
สี่คน ในบ้าน สองลักนะคะ
อ่าหรือว่าบ่มีสถานไข่ขายตันอย่างอื่นหรือว่านานาต่างๆ
เราก็มาทำบุญก่อนนะคะ เพราะว่าพระธาตุก็เพิ่งสร้างใหม่นะคะ ก็เลยแบบว่า เออ มาทำบุญก่อน เดี๋ยวเราจะถ่ายรอบๆให้ดูกันนะคะทุกคน
ตัวพี่จังรองนั่นน่ะ
ฮัลโหลอ่ามีออกสถาบันไหนของผู้หนออย่างขึ้นมานะเนี่ย อ่าขอเชิญเนอตั้งในเนอ มีออกสถาบันกวาง อ่าขอเชิญในพาเทศเนอ อ่าถ้าว่าคนไหนถอยตานยาวก็นางนิ่มๆเนาะอ้ออ้อไว้อ่าถอยตานยาวก็อ้อไว้ทุกตีนะอ่า อ่าถ้าบอกก็ไข่ถอยตานอ่าไข่ใส่เข้าห้องมาห้างเนาะเทวดาเนาะอ่าเทวดาอยู่ตั้งเนื้อเนาะผมอยู่สถาก็เนออยู่ตั้งพระธาตุตั้งเนื้อขอเชิญอะไรนะ อ่าเข้ามาตั้งในนี่นะ อ่าสถานที่อาจจะแก่นิดนึงเนาะ ต้องขอสมาอภัยปอเหมียวสถาเข้าเพราะว่าของเขานั่น
ป่านเขาว่ากับแม่ไม่นางป่านของเมือ
อ่า หาแมตตาซอบสำเสียงเยาไอ้เนาะเหมียวสถาเขาเนาะอรทกรรมเนาะอ่าตึกไปซื้ออยู่ อ่าตึกไปซื้ออยู่ ก่อนในมาถวายตั้งขันหยัดน้ำจำนวนเงินอยู่หนึ่งหมื่นแถบหมายมีมาแท้งเนาะปอใจอีเหนียวนางเอ๋ยบ้านน้องกลางในมาถวายตั้งจำนวนเงินอยู่ห้าเหงแถบหมายมีมาแทง ปอใจใส่เหนียวนางคำเกียวบ้านน้องกลางในมาถวายตั้งจำนวนเงินอยู่ห้าเหงแถบหมายมีมาแทงปอใจแก้วเหมียวนางตองบ้านน้องกลางในมาถวายตั้งจำนวนเงินอยู่สามเหงแถบหนาหมายมีมาแทงปอใจสามเหมียวนางหยอดบ้านน้องขอน ได้มาถวายตั้งจำนวนเงินอยู่ห้าหิงแถบหนอหมายมีมาแทงเป๋าหนานตานเหมียวนางมนบานกวางได้มาถวายตานจำนวนเงินอยู่หนึ่งหมื่นแถบหมายมีมาแทงเป๋าหลงสอเหมียวนางอามที่บานกวางได้มาถวายตานจำนวนเงินอยู่หนึ่งหมื่นแถบ หมายมีมา
อ่าเราขึ้นมาข้างบนนะคะ เขาจะปฏิบัติธรรมที่นี่นะคะ ก็เลยวันนี้เราตกข่าวค่ะทุกคน <laughs> ตกข่าวเพราะอะไรนะคะ วันนี้วันออกใช่ไหม เขาออกตั้งแต่เมื่อวานแล้ว น้องคิดว่าออกวันนี้นะคะ อ่า ที่นี่ก็จะ เป็นเต็นท์ที่เขามาปฏิบัติธรรมนะคะ มีสิบห้าองค์เนาะ ก็จะอยู่ข้างนอกแบบนี้มันจะเป็นบนดอย โอ้อยู่ที่นี่มันอากาศดีมากแต่ อ่าเขาออก ออกกำออกออกตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็เลย มาไม่เห็นอะไร <laughs> เห็นคนเยอะๆนะคะ แล้วก็บรรยากาศรอบๆนะคะ เขาเข้าเจ็ดวันนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็ลงไปข้างล่างเร็วก็ใส่ ใส่บาตรแล้วก็หยาดน้ำแล้วก็กลับ อาจจะอธิบายไม่ค่อยเก่งนะคะทุกคน เพราะว่าน้องก็ ไม่รู้หมดเนาะว่า เป็น ยังไงบ้างต้องบอกยังไงเนี่ยอ๋อ อู้ <laughs> เนี่ยมันไหล มันไหลลื่นมันไหลไหล มันไหลไหลคิดเอาคนเดียวนะคะแล้วก็เดินมาคิดว่ามันไหลไหลไม่ใช่จะล้มเสย อโลสาวนี่เอ๊ก็มาเก้ เนาะ
ฮะ
สาวนี่ก็มาเอ๊สาวสดนี่
เอออันเออสาวสดเลย
<laughs> เราจะพาไปดูพระธาตุนะที่เขาสร้างเขาสร้างตอนนั้นเราก็มาเนาะเขาใส่ใจพระธาตุเขาบอกว่าอะไรนะใส่ใจพระธาตุอะ ไม่รู้ ใส่ใจพระธาตุนะคะก็เราเพิ่งมาตอนนั้นเนาะตอนนี้เรา
ก่อนอ่ะ
อ่าเพิ่งก่อสร้างประมาณครึ่งหนึ่งนะคะเราจะไปถ่ายให้ดูค่ะทุกคน
ใกล้ซื้อเกี่ยวออกไอ้เนี่ย
ไปถอดเสื้อผ้าก่อน
มาค่ะ
<laughs> ร้อนแล้ว
เออใกล้ซื้อ ลงมาตั้งแต่ทำกัดเลยครับ เกียดอุ่นเลย
เอ้ย นี่นะคะพระธาตุที่สร้างใหม่นะคะ วิตอนนั้นเรามาก็ประมาณนี้นะ คือแบบเขาไม่ไม่ยังไม่สร้างต่อแน่เลยค่ะ ตอนเรามาตอนนั้นอะ โอ้ทุกคน เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ดูเกาแล้วสักเนี่ย โอ้
ยาตุสัมปติสัมมิกิริยาตาเมกานี ก็คนเนเป็นปีนี้เดือนนี้วันนี้ยามีในกัตถาติปตินี้โนยาติปี ก็ปฏิบัติสักการะถวายกองสองเมื่อกับที่ไปเป็นมาอย่างเป็นเล่นสองตัวที่ที่ดีเป็นเล่นเดือนมาอะไรเปลี่ยนกัน ตอนนี้ก็ได้เป็นมายังมีบุญญาตา กายาตาตลายนี้ เป็นสงกันหน้าในหนอกมาที่ปักกระดาษเจ้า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  โอปมโยพระดาวาตุกุยาตุสุกุยานาติสาติสาตุกุตุกตลานันตุกุกตุกันโตเกียนยนยนยัน จตุวิกาตานิโพปนาตุลานาสัพยะตังคณะตนะหิรัญญาอักาตุตัมปิติกา
พี่น้องในเมืองมาแจกแม็กนะคะ โอเค โอ้คือเยอะสุดๆเลยอะ
แล้วก็
โอ้สวยงาม
รายการการอาหารนะครับ
โอ้ยน้ำตาล
อาหารเต้นก็สามหมื่น หมื่นหนึ่งเขาจะเตี้ยนหรือจะเอาการน้ำตาไผ่ก็มีเนาะ
หนึ่งสองสามยิ้มอย่างงี้นะ
ถ้าว่าเหมาตั้งวันหนึ่งชุดก็หนึ่งแสนเพียง อันนี้ก็ เตี้ยนหนึ่งหมื่นก็หนึ่งหมื่นเตี้ยสามหมื่นก็สามหมื่น เตี้ยห้าเหก็ห้าเหเตี้ยก็สองเหหนึ่งเหก็เดียวเตี้ยของฉะนั้นเขาสติภาษาเนาะการขายทุกขายตา ขายตาเนี่ยคือเขามีปิติ ปิติเขาเกิดจะเป็นพิจารณาบุญของเขา
ทำไมใครมาแอวหา
พอตานแล้วก็ เหลือไม่อ่อนตัวเขาเขาก็เป็น
มาแอวหาสาว
พิจารณาบุญเขาผมไรเอาตานเอาที่เขากำลังเขาพอมีเขาพอตานได้เอาไปตาน
ว่างก็ไร
ในเพียง
ว่างก็ไรกันวะว่างก็บอกไรอีกอะ
ตานเนี่ยเขาเป็นทุกข์ ตานเนี่ยเขามีความสุข สุขทั้งโทหักสุขทั้งโทปันเนาะมันก็คือ แต่ถ้าว่าเขาตานเนี่ย บอกไปว่าเอ๊ะการสิ่งอันที่กุดอันนี้ตั้งกุดแบบกุดแทงเองแล้ว
เอามือไหนก็ไรแล้วแต่ แล้วแต่น้องเขาอะ
เมื่อตานใจเขา มันเป็นพิจารณาบุญบุญกุศลเขาของอะไรหลายแต่นั้นก็ อย่างนี้เลยสถานที่ของเขาที่นี้มันที่เจริญขึ้น
ไร สถานที่เทศก็ มาเลย
ถึงตั้งก็ได้ เหนือขึ้นมาถึงอย่าเดือเนาะอย่างนี้เราที่ได้เสียทุนเสียเลือกของ
เฮ้ยหรือว่าบอกไก่กันเนาะทางไปเลย ก็บไดีมาก็ผมต้องพอเลยเนาะ
อันที่เป็นแทงก็อยู่ที่ปอเมสถานใจนั้น รวมจิตรวมตาเนาะการยกการพายการขุน
โอเคแล้วไง
อันนี้ก็ยังโดยขาดจำนวนมากหลายแล้วก็ถาดของเฮาแทงเนาะ
เอออันนาบอกเพชร บอกเพชรมาฝั่งไหน
เออศาลา
ค้นหาเลยเน็ตมีอยู่อะ
ศาลาของเฮาก็ยังมีตีอยู่ตีพักตีเซา
เราให้คำ
เพราะฉะนั้นก็
อ่าอ่า
ไปคนเหนือสภา อยู่ไปมีบาทมีแห้งก็มีเหลือกินเหลือใจเหลือติดเขาตามซึ่งก็สอบถาม
เราจะมาเที่ยวหาน้องเขานะ
ก็นั่งกรรมการติดมาลงตามได้เนาะ
รอแบบว่านัดน้องเขาแล้วน้องเขาก็ว่างนะคะ
หรือสถานถึงสภาใหญ่ก็สีอบถามที่
ม ที่เขาขอมาว่าอยากจะ
เอา ตัวอยู่ที่หรือภาษาที่ยังสอเนาะที่ผมก็ผมก็พร
ให้ไปถ่าย คลิปกับ สอง พี่น้องคู่แฝดนะคะ
อันนี้คือ
วันนี้เราก็นัดไว้แล้วนะคะก็รอติดตาม
ส่วนในวัดนี้ของเขาก็จะมีการ
ดูด้วยนะคะว่า
เตียวสุนทรวาดหลังเก่าแล้วก็หยาดน้ำแล้วก็วันนี้เป็นวันสุดท้าย
เราจะมาวันไหนเนาะ
เป็นวันสุดท้าย ส่วนปริวัติกรรมฐานก็ส่วนปริวัติกรรมฐานก็ ครบ ออกหมู่วาเยาเนาะออกหมู่คำวาเยาสอง
น้องจือทั้งหนอ
กรรมฐานหมู่คำวาเยา
แป้งติบอืมว่าเออครั้งก่อนเราก็ถามชื่อแล้วเนาะ
ส่วน
<laughs> แป้งติบเนาะอ่าจะจำไว้ดีๆนะ เออน้องน้องแผดล่ะ น้องจือทั้งเนาะ
แสงติบ
แสงติบเนี้ยแทงก้อเนาะก็ปีมีไหนเออนู้นอย่างนะก็ปี
แสงแสงซ้อน
แสงซองเงี้ย
แสงซ้อน
แสงซ้อนอ่า น้องแสงซอนนะคะ คุณพี่ใส่ชุดสีชมพูอะไรเราไปดูข้างนอกก่อน ว่าตอนนี้คุณแม่ไปไหนเราไม่รู้อะ
ไปเลยเจ็ดแปดก็ว่างหยาบกัน อานิมนต์ภาคณะสังฆาไปโต น้ำเดียวกันนะ อันอันนิมนต์กับภาคณะสังฆากรรมการค่ะ อันนิมนต์นิมนต์ อันบทเจ้าอันอยู่ที่วางถาดนั่งดีเนื้อถาดก็ที่ไรไปชั้นดีเก่าขึ้นเนอะ อันนั่งดีพาเต้นก็เลยชั้นดีนั่งพาเต้นดีค่ะ อาบะแม่สถานเนาะ สำหรับอาหารวันนี้ก็มี มีหลายอยู่นะ กินพอประมาณ
เฮ้ยเราเจอยูทูบเบอร์ด้วยนะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะใครเอ่ยหอมเลิศซันนะคะ
<laughs> ใช่ค่ะมาเต็มเจ้าวะ
อ๋อ
เจ้าหันกำเสมตันตักนะ <laughs> แม่อ๋อ
<laughs> เออเอาแจก
กะเลยมันแยกกันเนี้ย <laughs> ใช่ค่ะ
ใช่แจกแม็กนะคะ
<laughs> มาก็เหลียวแกหรอ
เออโน่นมาโคจมคนกลางนะ
เจียวว่า
เจียวอ่ะ
<laughs> ฮัลโหลฮอนคือเกินกำเขาเก่ากองมาถ่ายคือเกินเนี่ย
อ๋อ
<laughs> หายไปไหนไม่รู้ตะกล้องหายไปละ เอาค่ะ ข้างหลังเป็นจ่าต้องมากัดตัวกันนะ
นี่แจกแม็กนะ
เตรียมเตรียมมาป่าเอาแทนกันเด้อเสียงเนี่ย ไปข้างหลังมันไป
โอ้ใส่เสื้อขาวหมดเลย
ตัวเขาตั้งเป็นไรวะ
และตังเนี้ย
เออ
<laughs>
กับว่ากูแล้ว
โหอยากให้ออกกล้องน้องหอมนะคะ ก็เลยก็เลยให้ออกมาทางนี้ซัง เอาพาอันนี้ที่ไหนไหม
เนี่ยมันติดเปลี่ยน
อ๋อ
ตา
มาตะ ก็อยู่ทางไหนแล้วไม่รู้นะ ให้ออกมาก็เลยออกมานะคะ
แล้วก็
เนาะเมื่อกี้เราอ่า อาจจะเรียกว่าพี่หรือว่าเพื่อนไม่รู้เพื่อนก็แล้วกันเนาะ
เนาะน่าจะอายุใกล้เคียงกันเนาะ
ค่ะ
ก็คือนี่คืออะไร
ประมาณ
เก้า
เออเรา
ยี่สิบ
อยู่สูงนิดนึงเพราะว่าเรากลัวเตี้ยไงทุกคน
เราก็ยี่ยี่สิบเข้ายี่สิบเอ็ดก็ต่างกันนิดนึงเองเนาะเรียกเพื่อนก็ได้เนาะ
อ่าค่ะ ใช่
ถ้าถ้าเรียกพี่ก็เดี๋ยวจะดูแก่ไปนะ <laughs> ยังไม่อยากแก่
ยังไม่อยากแก่
<laughs>
ใช่เล็กเพื่อนก็ได้เออก็ได้
ใช่ ก็ฝากช่องด้วยนะคะก็น้องหอมเดอะซันนะคะเข้าไปติดตามกันได้นะคะเพิ่งเปิดช่องใหม่แหละน่าจะสองสามเดือนนะคะยังไม่นาน
ค่ะ อ่าคนติดตามถึงสามพันแล้ว
อ๋อไม่ไม่แน่ใจเลย <laughs> ยังไม่แน่ใจเลยประมาณนั้นแหละ
<laughs> ก็เข้าไปเจอไปเห็น
ยังไม่ไปไหนเลย
อ่า
ใช่ยังไม่ไปไหนเลย
โอเคฝากช่องด้วยนะคะ
ค่ะก็เดี๋ยวไปเจอกันใหม่เนาะเดี๋ยวถ้าหอมขึ้นบ้านใหม่ก็จะเชิญเอ่อยูทูบเบอร์หลายๆคนมานะคะก็รอติดตามด้วยนะคะว่าน่าจะบ้านน่าจะเสร็จเดือนหน้าเนาะยังไงก็น่าจะเดือนหน้าแต่ว่าวันไหนยังไม่แน่ใจนะคะเดี๋ยวถ้าว่างก็จะไปเที่ยวบ้านเขาเนาะ
ค่ะ ค่ะยินดีต้อนรับ
ให้เขาพาเราไปชมไปเที่ยวชมหมู่บ้านกวางเนาะอยากไปดูเขาทำเหล้านะคะยังไม่เคยเห็นทำเหล้าเลย
ใช่ก็อ่าที่หมู่บ้านกวางนี่ชื่อเสียงดังที่แบบว่าเออต้มเหล้าแบบนี้นะคะ
ก็ ดัง ต้มเหล้าเนาะเราก็ยังไม่เคยเห็นสักครั้งเลยนะเดี๋ยวถ้าจะไปก็เดี๋ยวจะทักหาบัวฟองเนาะแล้วก็ค่อยไปเจอกันที่บ้านบัวฟองเนาะ
อ่า
<laughs>
เพิ่งเจอกันครั้งแรกด้วย
อ่าใช่
<laughs> ก็เลยเพิ่งแอดหากันนะคะ
<laughs>
เดี๋ยวเราไปดู อ่า ที่หนองขวานกับบ้านกวางมาบริจาคเอ่อพร้อมกันแบบนี้ก็เลยอ่าได้เจอกัน
ใช่เนาะ
ถ้างั้นก็ไม่ได้เจอกันนะคะ
เขาไป
ตอนนี้ก็
เขาไปตักข้าว
เอ่อไปตักข้าว
เดี๋ยวเราไปดูเขาตักข้าวนะคะ
อ่าโอ้โหคนเยอะมากเลยนะ แบบเหมือนแย่งกันแบบนี้เลยอะ <laughs> โอ้ มันเยอะมากเลยค่ะ
บอกแน่เด็ก
ไหนยกโชว์หน่อย อะไร <laughs>
เอาค่ะมาเอาค่ะ
ของหวานนะ อ่ะ อ่าถึงเวลากินข้าวแล้วนะคะ ก็โอ้คนจะเยอะแบบนี้มาแย่งกันเหมือนแย่งกันนะคะ ก็ไม่ใช่ว่าแย่งคือแบบถึงเวลากินข้าวแล้วเนาะคนไหนก็หิว แต่ขอคนอื่นไป นั่นก่อนไปเอาก่อน เดี๋ยวเราสุดท้ายก็ เราสุดท้ายก็พอนะคะ คนอื่นกินแล้วก็ไปกิน จะกินอะไรก็หากินแบบนี้นะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่กินข้าวเนาะเขาก็จะมาแบบ อ่ามาเอาข้าวข้าวใครชอบอันไหนก็ ตักใส่แบบนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวคนอื่นกิน กินก่อนนะคะ เดี๋ยวคนอื่นแบบว่าไปกินก่อนเนาะค่อยไปตักนะคะ ถ้าไม่พอก็ไม่กินแล้วค่ะ <laughs> ถ้าพอหรือว่าเหลือแบบนี้ค่อยกินนะคะ เอ้ยใส่น้อยๆอยู่ไรแซ่ ไม่ต้องใส่เยอะหรอกไม่ไม่ใช่อร่อย มึงมักอ่ะ เอามักซะใส่น้ำทางนั้นใส่อินก็ไรเออ เออเดียวกันกินนั่น แค่ชิมแค่ชิมไม่ใช่ว่าจะตั้งใจกินนะ อันไหนหนึ่งอิดหนึ่งอิดหนึ่งอิดกันแล้ว มาใส่ตรงนั้น โห มีอะไรบ้าง อันนี้คืออะไรอะของแก้ว
เร็วเร็วชิมดูก่อนนะคะ
จะเป็นแตงก็ไม่ใช่เนาะ ไม่แน่ใจอ่ะเนาะ ว่าจะเป็นแตงหรือเปล่า เป็นไง แตงอ่ะ
ไม่ใช่แตงนะ ชิมดู มันน้อยอ่ะ
มันโตมากไม่ใช่กะ
ก็ชวนกันเก็บกินเขาต้องติดก็ชวนกันเก็บมาไว้ในเมืองเนี่ยเขาดูฟังคนหันเด ก็คือหา
อร่อยนะ
อยากตอบมา
วันนี้เราก็มาทำบุญสิบสองลักนะคะ ก็อ่าเขาเข้ากำกำป่านะคะ เอ่อส่วนที่พระธาตุก็เพิ่งสร้างเองยังไม่เสร็จ ครึ่งหนึ่งถึงแบบว่าสร้างได้ครึ่งหนึ่งเองแบบนี้นะคะ ก็สำหรับใครที่อยากทำบุญไม่รู้จะทำบุญมาทางไหนก็ อ่า ติดต่อน้องน้องจะเป็นสะพานบุญให้นะคะสำหรับคนที่อยากทำบุญนะคะ วันนี้เราก็ไปทำบุญพระธาตุด้วยนะ ก็สำหรับวันนี้บรรยากาศรอบๆว่าบรรยากาศในเข้ากับป่าแบบนี้เราก็ถ่ายให้ พี เอฟ ซี ทุกคนได้ชมกัน เราเนาะ อ่าคลิปนี้ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ